รหัส EN 131ถ้าเป็นมอกจะเป็น660 2529นะครับมอกจะล้อตามเขาคือแบบเดียวกัน น้ำหนักรับได้150กิโลกรัมมวลไม่ใช่แรงกระชากทีนี้ผมลองให้พี่หมอนะครับ ใส่ชุดแล้วก็มีตะขอคล้องเกี่ยวแล้วก็จะเอาขึ้นบันไดครับพี่โอเคนะอ่ะเชิญขึ้นครับพี่ ตะขอใช้ด้วยใช้กับบันไดทรง A
ใช้ไม่ได้ครับ
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้จริงๆเหรอพี่ลองคล้องได้ไหม
คล้องได้ครับแต่ว่าไม่ปลอดภัยครับ
คล้องตรงไหนคล้องตรงไหนฮะ ได้ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ
ถ้าตกมาไปไหนฮะ
ลง
นั้นผมฝากคลิปนี้กับคนที่ควบคุมกฎทั้งหลายนะจะเป็นจปหัวหน้างานก็ตามมันเป็นเรื่องบ้าสิ้นดีนะครับที่ใช้ตะขอคล้องเกี่ยวบันไดทรง A เลิกใช้ซะนะฮะนะถ้าคุณไม่มีความรู้ก็ไปเรียนนะขึ้นไปได้ขึ้นไปขึ้นมาสามขั้น สามขั้นคล้องได้ไหม คล้องได้ไหม
คล้องได้แต่ไม่ปลอดภัยครับ
นะนั้น ไม่มีความรู้ไปเรียนแล้วนะโอเคปะเพื่อนจับบันไดจะอยู่ไหม ไม่อยู่นะถ้าอยากจับบันได43จับตรงไหนดิ ไปดันเข้าด้านหลัง โอเคนะ ลงครับพี่ขอบคุณมากครับ